เรื่องเล่าชาวมูมู ณ หมู่บ้านประมงเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำแห่งหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย ชาวบ้านในหมู่บ้านนั้นมีความเชื่อในเรื่องสายมูเป็นอย่างมาก พวกเขานับถือผีเสื้อสมุทรในฐานะผู้ดูแลน้ำและปกป้องชาวบ้านจากภัยอันตราย ชาวบ้านมักจะนำเครื่องบูชามากมาย เช่น ดอกไม้ขนม น้ำแดง มาถวายตามศาลที่ตั้งอยู่ริมฝั่งน้ำ ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่พำนักของผีเสื้อสมุทร วันหนึ่งนบชายหนุ่มชาวบ้านผู้ต้องการโชคดีเรื่องการค้าขาย ได้ยินเรื่องเล่ามาจากคนในหมู่บ้านว่า หากใครนำธูป9ดอกไปบูชาผีเสื้อสมุทรพร้อมสัญญาบางอย่าง ชีวิตจะรุ่งเรือง นบต้องการให้ธุรกิจขายข้าวของเขาขายดี จึงตัดสินใจทำพิธีบูชาผีเสื้อสมุทรเขาจุดธูป9ดอกและกล่าวคำสัญญา
ข้าขอสาบาน ถ้าธุรกิจของข้าเจริญรุ่งเรือง ข้าจะถวายรูปปั้นผีเสื้อสมุทรทองคำสูง1 เมตรภายใน3 เดือน
หลังจากทำพิธีธุรกิจของนบก็เจริญขึ้นอย่างน่าทึ่ง ยอดขายเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว เขาได้ประสบความสำเร็จตามที่ขอไว้ แต่ด้วยความหลงในทรัพย์สินและความสุข เขากลับลืมคำสัญญาที่เคยให้ไว้กับผีเสื้อสมุทร เมื่อเวลาผ่านไปครบ3 เดือน คืนหนึ่ง นบฝันเห็นผีเสื้อสมุทรโกรธเกรี้ยวมาเตือนเขา นบตกใจตื่นขึ้นพร้อมเหงื่อไหลเต็มตัว แต่ยังไม่ได้ทำอะไรกับสัญญาที่ให้ไว้ เขาคิดว่าเป็นเพียงฝันร้าย วันถัดมาธุรกิจของนบเริ่มประสบปัญหา ข้าวในโกดังเริ่มเสียหายโดยไม่ทราบสาเหตุ เงินทุนของเขาลดลงอย่างรวดเร็ว นบจึงระลึกได้ว่าตนผิดสัญญากับผีเสื้อสมุทร ด้วยความกลัวและสำนึกผิด นบรีบไปสร้างรูปปั้นทองคำและนำไปถวายที่ศาลริมฝั่งน้ำ เมื่อรูปปั้นถูกนำมาถวายที่ศาล ชาวบ้านเชื่อว่าผีเสื้อสมุทรได้ให้อภัยนบ และหลังจากนั้นธุรกิจของนบก็ฟื้นตัวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ลืมที่จะกราบไหว้และให้ความเคารพผีเสื้อสมุทรอย่างเคร่งครัด เรื่องนี้กลายเป็นตำนานในหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านยิ่งเชื่อมั่นในพลังของสายมูและการให้คำมั่นสัญญา เพราะถ้าผิดคำสัญญาก็อาจได้รับผลที่ไม่คาดคิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดังคำที่ว่าไม่เชื่อ อย่าลบหลู่นั่นเอง